สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนข้อมูลเฟซรหัสเฟซอีเมล โดยที่เฟซไม่ล็อกนะครับ เฟซไม่ล็อกก็คือหลังจากที่ เราเปลี่ยนรหัสไปแล้วนะครับเฟซจะทำการล็อก แล้วก็ให้เราไปเอา รหัสยืนยัน จากอีเมล มาใส่นะครับ เพื่อทำการปลดล็อกแล้วเราจะกลับมาสู่หน้า เฟซแบบนี้เนาะ โดยวิธีที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนข้อมูลเฟซนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัสเฟซหรือว่าอีเมลได้เลย โดยที่เฟซจะไม่ทำการล็อกนะครับ แทบจะ 100% ก็วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ให้คุณมาที่แถบด้านบน คุณเห็นหลัง facebook.com ตรงนี้นะครับ ให้คุณกด slash ไปนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์คำว่า hacked แล้วก็กด enter พอคุณกด enter แล้วนะครับ มันจะเด้งมาที่หน้านี้ พอมันเด้งมาที่หน้านี้ ให้คุณมาเลือกอันที่2นะครับ คำว่ามีคนอื่นเข้าถึงบัญชีของฉันโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วให้คุณกดดำเนินการต่อ หลังจากที่คุณกดดำเนินการต่อแล้วนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้ แล้วให้คุณกดเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนข้อมูลนะครับ โดยวิธีนี้จะไม่ทำให้เฟซล็อกนะครับ แน่นอน เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะครับ รอมาสแกนแป๊บหนึ่งสำหรับท่านไหนนะครับ ที่ รับ รหัส แล้วล็อกอินมาแล้วท่านอยากจะเปลี่ยนข้อมูลเฟซนะครับ ก็สามารถทำตามวิธีผมได้เลย นะครับ หลังจากที่เรากดเริ่มต้นแล้วมาสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะ รักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัยนะครับ ให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยเนาะ แล้วก็วิธีนี้นะครับ วิธีนี้คุณสามารถลบบัตร ที่คุณผูกกับเฟซแดงได้นะครับ ลบบัตรที่ผูกกับเฟซแดงยังไงก็คือ หลังจากคุณใช้บัญชียิงแอดใช้ไปแล้วนะครับ แล้วบัญชีแดง ถ้าเกิดว่าเวลาบัญชีแดงเนี่ย คุณจะไม่สามารถลบบัตรได้ถูกไหมครับ ให้คุณมาใช้วิธีนี้นะแต่นะครับ แต่บัญชีต้องแดงอย่างน้อยไม่เกิน 2 วันนะครับ ถ้าแดงเกิน 2 วันแล้วนะครับ มันจะลบไม่ได้เนาะพอคุณใช้แล้วคุณเช็คแล้วเนี่ยว่าบัญชีแดงแล้วเนี่ย ให้คุณมาลบบัตรโดยวิธีนี้ได้เลย อย่าให้เกิน 2 วันเนาะหลังจากที่เรากดดำเนินการต่อแล้วนะครับ อันนี้มันก็จะให้เราทำการเปลี่ยนรหัสเนาะมันก็ให้เราใส่รหัสปัจจุบันก่อนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ รหัสปัจจุบันแล้วก็รหัสผ่านอันใหม่นะครับพอเราตั้งรหัสของเราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ ให้เรากดอัปเดตรหัสผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นอีเมลนะครับที่ติดมากับเฟซนะครับไม่ต้องลบก็ได้ให้กดข้ามไปเลย ตรงนี้ก็กดข้ามไปได้เลย กดข้ามไปได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ยาก วิธีการเปลี่ยน รหัสโดยวิธีนี้นะครับ หลังจากที่ท่านรับรหัสไปแล้วนะครับ ล็อกอินปุ๊บเนี่ยท่านสามารถกดเปลี่ยนรหัสได้เลยนะครับ โดยที่เฟซไม่ล็อก หลังจากที่เราเปลี่ยนรหัสเสร็จแล้วนะครับ กดข้ามเสร็จแล้วจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ ให้เรากดไปที่ฟีดข่าวทันทีนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาหน้าโปรไฟล์เฟซนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะก็ไม่ยากนะครับผม ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้าไปใน LINE @mrgreen ได้เลยนะครับ มีแอดมินดูแลตลอดเวลานะครับผมเอาไว้มีอะไรอัปเดตผมก็จะทำคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ